สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์เกตถีเลขที่ 070 สวัสดีครับ ผมนายธนพลพามีเลขที่ 078 วันนี้จะมาออกแบบ ladder ใบงานที่ 10 เงื่อนไขการออกแบบนะครับ เมื่อนำวัตถุวางบนตำแหน่งขวาสุดของสายพานหลอด PL1 ทำงาน กด PT PB1 ทำให้สายพานวัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายครับ 3 ครับ วัตถุเคลื่อนที่ไปตำแหน่งซ้ายสุดหลอด P2 ทำงานหยุดการทำงาน 2 วิ แสดงนับจำนวน 1 รอบที่ HMI ครับ เมื่อหยุดทำงานครบตามเวลาวัตถุเคลื่อนที่กลับไปทางขวาสุด จบการทำงาน 1 รอบ วัตถุเคลื่อนจำนวน 3 รอบ หยุดการทำงานหลอด PL3 ทำงาน กด P2 หยุดการทำงานของ Conveyer การนับจำนวนแสดงเป็น0วัตถุเคลื่อนที่กลับตำแหน่งขวาสุด